ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมขอรับสู่ช่อง YIWz Channel นะครับวันนี้เรามาอยู่ใน map นูซ่านะครับ map ใหม่ แต่ทำไมโดดไป โอเคเราลงตรงนี้แล้วกันนะ ไม่รู้จะมีคนลงกับเราหรือเปล่า Let's go let's go ตก โอ้โห คงไม่มีคนลงหรอกมั้ง เฮ้ย ใครเขาโดดอย่างนั้นวะนะ รีบหาปืนเลย เขาไปลงตรงไหนกันวะเฮ้ยมีเสียงคน ใครอะ ประตูเปิด เรียบร้อย ไปถึกจังทำไมถึกจังเลย ใช้อันนี้ดีกว่า โอเคพร้อมเราออกไปยิงคนกันเลยดีกว่าครับ Let's go เมื่อกี้มันยิงตรงไหนวะ ไปตรงนั้นไง ไปเข้าไปแล้ว โอ้ติด ไปอยู่ไหนอะ เฮ้ย โอ้เกือบไปละ ไปตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง กำลังไปกำลังไปอย่าเพิ่งตายนะ เจอแล้วเจอแล้ว ขอเดิน เฮ้ยอย่าเพิ่งตาย อยู่ไหนอะ โอ้ไปนะ เฮ้ย โอ้นายไม่นะ โอ้ยตัวนี้ฟูเลย Let's go let's go ไปตรงนั้นมีเสียงปืน ไปเลย อุ้ยเข้าได้ด้วยโอ้โหโคตรเท่เลย ไม่มีเสียงคน เฮ้ย last shot โอเค ไปวงบีบแล้ว ต้องไปแล้วละ ทิ้งเราไม่ใช้ M4 นะครับทิ้งไปรถเราหายโอเค ใครขับมาจอดตรงนี้วะเนี่ย แล้วเราจะออกยังไงอะ ออกได้ไหม ออกได้ โอ้โห มันยัดเข้าไปได้ไงวะนะ เฮ้ยมีเสียงเท้า โอ้ซูมไม่ติด ซูมไม่ติด โอ้ไต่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 โอ้โห โอ้ my god รถฉันเป็นอะไร โอ้โหรถมันแรงครับโทษที เหลืออีก6คนเท่านั้นนะทุกคน Let's go let's go เฮ้ยปล่อยบูทขึ้นไปเลย ตรงนั้นมีเสียงคนรีบไปเร็ว รีบไปรีบไปรีบไปอย่ามันตายก่อนนู้ ตรงนี้มีเสียงคนนะครับ ถ้าฟังไม่ผิดน่าจะแถวนี้เฮ้ย airdrop เฮ้ย ชนเลยไม่ เหยียบมันเลย เหยียบมันเลย เฮ้ยมันเก็บ airdrop ไปด้วยว่ะ กอซ่า เก็บแล้ว เก็บเลย เฮ้ยคน โอเค โอเค นี่มันสามารถโหนได้เลยทุกคน นี่ โหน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  แล้วสามารถยิงทิ้งด้วย นี่ยิงทิ้งก็จะขาด ขาดแล้วก็ซ่อม ซ่อมซ่อมมันซ่อมมัน ปุ๊บกลับมาเหมือนใหม่แล้วก็โหนกลับ โคตรเท่ ไป airdrop ไปดู airdrop อันนู้นดีกว่า คนจะหมดละ ช่องแคบช่องแคบเข้าไปได้เปล่าโอ้โห แอร์ดรอป เฮ้ยมีคนในบ้าน ใคร โอเค โอ้ ทิ้งในสกาไม่จำเป็นละ คูณ8ไปเลยค่ะ ปืนใหม่ครับ เราต้องหาจุดสูงๆนะครับเพื่อ มองว่ามันอยู่ตรงไหน ขึ้นสะพานไปเลย หวังว่าเราจะไม่ตกนะ โอเค เราจะเฝ้ามองมันอยู่ตรงนี้นะครับ ไปตรงกลางดีกว่าตรงนี้เฮ้ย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  รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อย มันร้องอย่างนี้เปล่าวะ มีคนหรือเปล่า ชวับ โอ้เพียบเพียบเพียบ เฮ้ยลูกหมด รู้ว่าเหนื่อย มันร้องไง ไฟไปเดอะฮอล หนีไปไหน เกือบไปแล้ว เราจะไม่ใช้คูณ2นะ เพราะว่ามันเล่นไม่เป็น เจ้าบอดน้อย ใครเป็นคนทำ ใครเป็นคนทำ โอ้ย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 พอหนุ่มพอหนุ่ม มีใครอยู่ไหมครับ มีใครอยู่ไหมครับ ใครมาอีกวะน่ะ อ้าวมึกหมด เฮ้ยเยอะจังอะ ทำไมเยอะ ทำไมมันเยอะ เยอะไปหมดเลย Let's go โอ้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 อะไรวะน่ะเฮ้ยลงก่อน อ้ายไม่โดน ฉันยิงไม่โดน ฉันยิงไม่โดน ฉันตายแน่ แต่ฉันยังไม่ตาย ปั๊มยาสิ โอ้อยู่ตรงนั้นไง ไอ้คนที่ยิงฉัน มันอยู่ตรง นั้น เหตุฉันไม่ถึงงั้นเหรอ โอ้ระเบิดไม่ถึงนี่เอง ว้าน่ากลัวใช่ไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  อย่ารังแกผมได้ไหม ผมไม่มีเกาะ การที่เราไม่มีเกาะ โอ้กระสุนเหลือ6นัด ไม่ได้การ ไม่ได้การแล้ว ขอกระสุนหน่อยได้ไหม เฮ้ย ลัคกี้แมน โอ้ ไม่ อ้อ ไม่ ไม่ ไม่จริง ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดใจอะไรวะนะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วเจอกันครับ
อยากจะเจอเธอทุกวัน